5 อาหารสุดแปลกของเกาหลีที่กินยากในสายตาชาวต่างชาติ จะกินยากแค่ไหน ไปดูกัน ซานนักจีหรือปลาหมึกสด หมึกหยีขายุบยับเนี้ยจัดเป็นเมนูสุดท้าทายของนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ เมนูเนี้ยจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเม็ดงากับน้ำมันงา เพื่อเพิ่มรสชาติ และทำให้ลงท้องได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ง่ายไหมล่ะ ดูพี่เต๋อกูซะก่อน
ต่อคุณแล้วอ๋อ
หรือจะเพิ่มรสเผ็ดด้วยการโรยพริกเพิ่มก็ได้ แต่เห็นอย่างนี้แล้วมันมีประโยชน์มากๆเลย ทั้ง DHA แคลเซียม ทั้งยังเหมาะจะกินเป็นเมนูไดเอทสำหรับสาวๆได้อีกด้วย พอนเดกี ดักแด้ หรือตัวไหมต้ม จัดเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เจ้าดักแด้หรือตัวไหมต้มเนี้ยเริ่มนิยมตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลี เพราะว่าในสมัยนั้นอาหารที่มีโปรตีนเป็นที่ต้องการอย่างมาก และเจ้าดักแด้ก็คือหนึ่งในแมลงที่มีโปรตีนสูง อีกทั้งเจ้าพอนเดกียังสามารถนำมาใส่ในแกงหรือผัดกับข้าวก็ยังได้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกินแบบไหนเท่านั้นเอง แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้ว คงจะมองว่ามันแปลกมาก ซึ่งก็คงไม่ต่างอะไรกับที่เขาอึ้งว่าบ้านเรากินแมลงทอดยังไงอย่างนั้นล่ะเนอะ วุ้นโดโทรี เจ้าก้อนสีน้ำตาลทรงสี่เหลี่ยมเนี้ยเป็นวุ้นชนิดที่ทำจากลูกโอ๊กซึ่งประโยชน์ก็คือในโดโทรีจะมีกรดที่ช่วยล้างโลหะหนักออกจากร่างกาย รวมทั้งยังบำรุงลำไส้กับกระเพาะ อีกทั้งโดโทรียังช่วยบรรเทาความเมื่อยล้าและแก้แหง แถมยังเหมาะกับสาวๆที่จะไดเอทอีกด้วย เจ้าวุ้นเนี้ยสามารถนำมายำรวมกับผักชนิดต่างๆ ด้วยความที่รสชาติของมันจะออกขมหน่อยๆ และก็ลื่นๆเหมือนกับเยลลี่ จึงดูไม่ค่อยจะเข้ากับการกินกับอาหารหลักเช่นข้าวสักเท่าไหร่ ชองกุกจังหรือถั่วหมัก คุณอาจจะรู้จักมันในชื่อของนัตโตะญี่ปุ่น แต่ที่เกาหลีจะเรียกว่าชองกุกจัง เจ้าเนี่ยจะใช้เวลาในการหมักนานเป็นเดือนๆ ซึ่งคนเกาหลีจะใช้ถั่วแทนเต้าเจี้ยว ตัวอย่างเมนูที่ใช้แทนกันก็อย่างเช่น ชองกุกจังชิแก หรือว่าแกงถั่วนั่นเอง นอกจากกลิ่นที่รุนแรงของมันแล้ว มันยังมีสรรพคุณอีกมากมายเลยทีเดียว ทั้งยังป้องกันมะเร็งเช่น มะเร็งกระเพาะ มะเร็งปอด แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ แคลเซียม ที่ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย ประโยชน์เพียบจริงๆ เกจัง จัดเป็นอาหารที่ชาวต่างชาติโหวตให้เป็นอาหารที่กินยากที่สุดเลย เกจังเป็นอาหารที่ทำจากปูกด หรือที่คนเกาหลีเรียกว่ากดเกฮะแน่รู้นะว่าคิดอะไรอ่ะ เกจังเป็นอาหารประเภทหมักกับซอส ซึ่งจะใช้เวลาหมักประมาณ 2 สัปดาห์ วิธีการก็สามารถนำข้าวมาผัดกับมันและก็เนื้อให้เข้ากันในท้องปู ซึ่งจะได้รสที่อร่อยมากขึ้น บางทีคนเกาหลีเขาก็แอบงงว่าทำไมนะ คนต่างชาติถึงคิดว่าเป็นอาหารที่กินยาก แต่จากการสำรวจของชาวต่างชาติก็ให้ความเห็นว่า ด้วยรสชาติที่เค็ม บวกกับซอสที่เผ็ดมากๆ แถมยังมีกลิ่นที่เหม็นอีก เลยทำให้เป็นอาหารที่กินยากสำหรับพวกเขานั่นเอง ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ